หมอดูมะตีตี้น้องหมอดูอีทีทำนายไทยพ้นวิกฤตโควิด สิบเก้า อีก สอง เดือนข้างหน้า แต่จะมีภัยพิบัติหนักมากกว่านี้ หมอดูมะตีตี้หมอดูน้องของหมอดูอีทีนะครับก็ได้ทำนายไทยว่าจะพ้นวิกฤตโควิด สิบเก้า อีก สอง เดือน แต่ก็จะมีภัยพิบัติหนัก เมื่อวันที่ สิบ มีนาคมนะครับผู้สื่อข่าวก็ได้รับแจ้งจากคนใกล้ชิดของหมอดูมะตีตี้ ซึ่งเป็นน้องสาวแท้ๆของหมอดูอีทีหมอดูชื่อดังชาวเมียนมาที่เสียชีวิตไปแล้วเมื่อ สาม ปีก่อน โดยหมอดูมะตีตี้เดินทางมาประเทศไทย หมอดูมะตีตี้ก็ได้ทำนายเรื่องของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า ว่า เรื่องของโรคระบาดโควิด สิบเก้า ไม่ต้องกังวล อีก สอง เดือนข้างหน้าประเทศไทยจะเข้าสู่ภาวะปกติ แต่เรื่องที่น่ากังวลก็คือเรื่องภัยพิบัติของธรรมชาติ ที่ปีนี้ประเทศไทยอาจจะต้องเผชิญกันหนัก ขอเป็นกำลังใจให้ชาวไทยทุกคน